ก็ตัวนี้อีกวันนี้น่ะ
โอ้ ตัวที่สองตัวที่สอง อ่ะโดยฝีมือฝีมือคุณสมนึกคุณสมนึกห้องใส
โอ้บักใหญ่เลย
เป็นได โอ้ สุดยอดเลย มาแล้วมาแล้วมันสิมีอีกว่าเดี๋ยวตัวที่สามที่สี่เด้
วิ่งวิ่งว่ายังมาตก
โอ้ โอ้เปิดกล่องน้ำมาทันเลยว่าหัน โอ้มือฉบังอีดีสมนึกนี่ มือดี มือมือดีจากไสก่อนจากไสก่อน มือดีจากสุรินทร์โอ้ถิ่นช้างใหญ่มือดีจากสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่
เข้าอีกแล้ว
หลานชายไส โอ
อันนี้ตัวผู้
้
ตัวผู้วะตัวผู้ด้วยนี่ บัตร
เป็นไหนโอ้นี่เสือต้นนี่ต้นทหารเสือพานนี่นะเสือพานทหารพานนอกราชการลาออกจากทหารพานเรามา มา รับรับอาชีพ
มันเป็นพานล่าหนู
ล่าหนูได้ป่ะนี่เสือพานพานล่าหนูครับ ทีมงานทีมงานลูกไส้ อันนี้ลูกไส้ผมหมดเลยเนี่ย นั่งนั่งตรงเคมีนี่ลูกไส้หมดเลยเนี่ย โอ้มืออาชีพมืออาชีพ
เรากูกะ
โอ้มาดีมาดี อันคุณสมนึกฟองใส่นี่สุดยอดเลยไอ้หนูสองตัวแล้ว